ต้องเดินป่า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อน้องสู่ผู้สู่คนครับ
ครับ
พ้อกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลครับ
ครับ
มื้อนี้สิมาเลาะ
ครับ
หาเบิ่งหน่อไม้ครับ
เดินป่าครับ
ว่าอยากกินแกงหน่อไม้สดๆ ก็เลยสิลงมาหาเก็บหน่อไม้พี่น้อง เฮาไปลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิหมานหน่อไม้บ่ เฮาสิได้แกงบ่ครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ครับ เสื้อเหลืองๆ กับเสื้อสีส้ม ไปก่อนครับ ดาวดาวดาว เพราะเพิ่นฮู้ป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง เห็ดก็ยังบ่ทันออกเลยครับป่านี่ จักยามใดสิออก ฮอดแล้วครับพี่น้อง หม่องเขาเก็บหน่อไม้ตอนหน้าแล้ง ว่าฝนตกหลายมื้ออยู่ น้ำแฉะเลยครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ นี่อยู่ครับพี่น้อง หน่อน้อยๆ นี่ครับ หน่อหนึ่ง หน่อแรกแหกหมานพี่น้อง หน่องามบ่ โอ้ งามอยู่ นี่ครับพี่น้อง ขึ้นสูงแล้วครับ สิได้เอาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ หล่น โชว์พี่น้องดู โอ้ นี่พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง หน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อนี่น้อยหักเอาล่ะ โอ้ย มีหนามพร้อมเด้นี่ นี่ครับพี่น้อง หน่อหนึ่ง ก็นี่หลายหน่ออยู่พี่น้อง มีแต่หน่องามๆ ครับ
นี่พวกคุณมันมีแต่คุณ ต้องคุณมันมีแต่ค่ะ
หลายอยู่
หน่องามอยู่พี่น้อง หลายหน่ออยู่ครับ นี่ครับ โอ้ มีแต่หน่องามๆ ครับ นี่ครับ สองหน่อสามหน่ออยู่นี่ครับพี่น้อง กอเดียวเด้นี่ พอได้กินหม่องนี้ละครับ ยามหน้าแล้ง
คือบุคคลตอนปลูก แก้ไป
บ่เอาเนาะ
นี่แหละมันจะประทันเพิ่นตอนนี้นะ เราค้าขาย ก็สิหนีก่อน หมอไปค้าต้องไปจะไม่ได้ เอามีแต่เล่าแน่ทิมก่อนหันไปท้ายต้องถึงแล้ว
หักเอาเลย มันหักแล้วล่ะ งัดขึ้นกันนั่นเห็นบ่ โอ้หนองามอีหลีพี่น้อง อวบเลยครับ
มันตันเนาะ
ตันจีลือเลย ขาวจั๊วะพี่น้องเลยนี่ครับ หนอหน่อยหนอหนึ่งพี่น้อง
เวลาอยู่เด้
อยู่ติดกัน ก็เดียวหลายหนออยู่สี่หาหนออยู่พี่น้อง
ต้องมีใหญ่ขนาดเก็บมือให้แม่ต้องวางตัดเนาะ เอาหาถ้วยเมื่อกี้
มีดบ่หักสิ เอา
เอื้อ
ว่าไม่นั่นมีดแหลมตัดนะ
เชฟกระทะปิวนี่
มีดคมอยู่ซื้อมาไหม
มานำครับมื้อนี้
มาถึงนี่
มาสุดเที่ยวแล้วครับแต่บ่ค่อยได้ถ่ายเพิ่นย่างไว้โพด
โอ้หักซ้ำ
หักก็เอาไป
บ่หัก
ครับไปเบิง กอน้ำอีกสองกอครับพี่น้อง
พูดเขายาก
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
เยอะ คะแนนมุดนี่เดียวเขาก็
ว่ามันสิมีบ่ สิหกแล้วครับพี่น้องฝนตกลงมา ปลากระเขียวชอุ่ม งามๆครับเขียวสดชื่น สบายตาครับอยู่พี่น้องนี่ครับ มันโอบขี้ดินอยู่ นี่ครับพี่น้อง นอหนึ่ง อูน สองนอสามนอพี่น้อง
มีแต่โอบขี้ดิน
ไปตัดกันครับพี่น้อง ตัดเลยต้องขูดมันดอก เดี๋ยวจะค่อยเอามาล้างน้ำ แข็งโพด นั่นซ้ำนั่นล่ะ นั่นละ ครับ อู้นอีกนอหนึ่งนอใหญ่นอยาวครับพี่น้อง นอใหญ่อีกนอหนึ่งครับ ใหญ่กว่าหมู่ครับ นอนี่
เอาบ่หือ ว่า นี่เนี่ยอยู่ดิ
เอา
ย่านเพิ่น มาเอาก่อน
จักนอนไง
นอสองนอนี่ล่ะ เอาแค่ตัวนี้ล่ะ โคดีถึงมากับฝ่ามือ
มาเปลี่ยนมีดกัน
หักแล้วพอดี
อยากจะเอามีดมาจะเอามีดไง
พอดีงาม
มันจะดีปลายแหลมๆ ทิ่มเข้าไปเลย
ใช้จะสิเอาหน่อย
นั่นล่ะ ห่างเขาเลย นั่นล่ะ
เขียนมาถึง
พอแล้ว บ่เป็น จะเอาเบิดโหลดทั้งพุ่น ทำอีกบ่เป็น
โอ้ นอใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อีกนอหนึ่งยาวกำลังงามเลยครับ
นี่มาไข่เลย
ให้แม่บ้านเพิ่นตัดพี่น้อง
ลงบ่แล้วเปียกข่อยเนาะลงน้ำ
หรือแกหอม
บ่แก่ดอกเจ้าของแท่งบ่เข้า
เขียนฮื้อๆออกมา ว้าวโธ่ นี่ก็เพิ่นมาฮื้ออยู่ เดี๋ยว
โอ้
เราไปกินหมอบเขาเลยเนาะ
นี่ครับพี่น้องน้องงามๆครับ ไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง แข็งเหรอ
คันบ่เอาเนี่ยเขามาเอาแท้
เออ
ห้อยเขาสับอยู่เทิง
นี่เด้มันก็ซับอยู่
อันนั้นก็มีนอนไงนักสถานเนาะ ก็คนน้องบอกไงเลยเห็นล่ะ
ใส่ บ่ นอปลา อันนั้น
เดินมาใหม่บ่
ใส่เบิ้งแน่ งามบ่ โอ้งามอยู่พี่น้อง
มันหลายคนอยู่ผู้ให้ก็หลายคนอยู่หรอก
ว่าไป
อีกนอหนึ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังหั่นกำลังตัดอยู่
เออ
มันบ่มีโอกาสฟันซื่อๆดอก
แค่ต้องเอาเสียมมาล่ะสวบมันสั่น ก็ต้องเข้าไป
โอ้พอได้อยู่พี่น้อง มาเบิ่งอีกกอหนึ่งพี่น้องว่ามันสิมีบ่
ดูนะคุณ เจ๊เขาบอก
อีกนอหนึ่งพี่น้อง นอน้ำคักๆเลยครับนี่
อยากให้รถ
สำคัญเขา ลบหลีกเอา
ขวนแห้งกัน มีนอนแห้งอยู่ โอ้นอนไปใส่เพื่อนอยู่แล้วนอนเดียวตุ่ม
นี่ครับ นอ
ครับอีบุบ
อีกนอหนึ่งพี่น้องสองนอติดกันครับ
เป่าเงือกจากปากเลยปุ๊บ ฮะสภาพ เดี๋ยว
บกขาดง่ายเลย จัดทึกมองแข็งคัก
ทิมทิมทิม ย้อนไปแล้วข้างหลัง
นี่ครับพี่น้อง ห่วย
เนี่ยได้ห่วยแล้วเอาเด้ เสียงคือผ่า <laughs> นอนเดียวเสียงผ่า เออว่าแต่สิบ่เอาเนาะเอาสุดท้ายก็มุดเข้าไป เอา
กลับแล้วครับพี่น้อง เบิดมองหาแล้วครับ ได้สองตานะ ตาหน่อยกับตาใหญ่พี่น้อง ออกจากป่าก่อนครับพี่น้อง
นี่มันที่โตว่า
เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานอยู่รถเนาะพี่น้อง ว่าได้หลายปานใด พอได้แกงบ่ ถ้าไปสรุปผลงานกันอยู่รถเนาะครับ ฮอดรถแล้วพี่น้อง มาชมผลงานของแรงนี่ครับ เต็มตาใหญ่เลยครับได้สองแกงสามแกงหมดแล้วครับ ตาน้อยหนึงอีก ตาน้อยหนึง ใส่นอใหญ่มา พี่น้อง พอแล้วแรงครับสองสามแรง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ และอย่าลืม กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ได้หน่อยหนึงก็เอาข่อย